ก็วันนี้เฟียสมาเปิดตัวเอกกี้กับบริษัทใหม่ของเธอ และโชว์รายการปากว่ามือถึงขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอท่าด้วยขอท่าด้วยเป็นรายการอะไรนะ
ปาก
ปากว่ามือถึง
มือถึง บางครั้งก็ไม่ถึงตัวเราไปถึงคนข้างๆ
ซึ่งเขาก็ไม่อยากให้ถึง
แต่เราจะถึงนะ
นะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็มีรายการแล้วก็มีแขกรับเชิญเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์กันแต่พูดถึงการเปิดตัวรายการนี้แล้วการตั้งบริษัทก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
เอกกี้ตั้งบริษัทชื่อเอกกี้เมาส์
ใช่เอกกี้เมาเพราะว่าที่ตั้งชื่อนี้เนี่ยเพราะว่าคือเราเนี่ยหากินโดยใช้เสียงใช้ปากอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยบอกว่าเอกกี้กับปากอะไรเงี้ยเป็นเอกกี้เมาส์ไหมเพราะฉะนั้นลงตัวที่เอกกี้เมาส์แล้วก็ที่สำคัญรายการแรกเนี่ยนะฮะมีคำว่าปากด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะรวยด้วยปากและมือของเรา
เอ้ย ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่แถลงข่าวหรือหาเสียง
นะคือแหมลีลาคือผู้หญิงสมัยนี้ต้องหาเลี้ยงด้วยลำแข้งตัวเองนะฮะผู้ชายนะฮะก็คราวนี้เนี่ยพอมันเป็นปากว่ามือถึงเป็นรายการแรกทำไมถึง
ผู้ชาย
ใช้ชื่อว่าปากว่ามือถึงแล้วรายการนี้มันเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเอกกี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยดูจากพิธีกรทั้งสองคนแล้วเนี่ยคือจะเป็นพิธีกรที่แบบว่าค่อนข้างซนๆวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีไอเดียบรรเจิดมากๆเลยที่อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีไอเดียบรรเจิดเนี่ยคือเราไม่ใช่แค่ปากดีอย่างเดียวแต่เรามีฝีมือด้วย เราก็จะกูรูต่างๆเนี่ยมาสอนคุณผู้หญิงคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่อยู่บ้านแล้วก็ดูรายการของเราในช่วงเวลาเนี่ยนะฮะให้อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็เรียกว่าปลุกช่วงเวลาช่วงบ่ายเนี่ยนะวันธรรมดาให้คึกคักขึ้นมา
ช่วงเวลานั้นคือ
บ่าย 2ช่อง 5วันอังคารครับผม
วันอังคารบ่าย 2ช่อง 5อย่างนี้ก็ช่วงนี้
ใช่
feedback เป็นไงบ้างออกอากาศไปประมาณ3สัปดาห์แล้วฮะ
feedback มาถูกทางมากเลยอ่ะเพราะว่าได้พิธีกรรู้ใจอ่ะ แต่ไม่รู้กาย
กายก็ไม่อยากรู้นะ
<laughs> ไม่รู้รู้ใจมากเพราะว่าคือแบบคือเราทำคู่กันอะไรเงี้ยแล้วมันเข้าขากันแล้วแบบเวลาคนดูดูแล้วรู้สึกเขามีความสุขอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับ
นะครับแล้วก็รายการนี้พูดเกี่ยวเรื่องของการทำของอะไรเงี้ยเกี่ยวกับแม่บงแม่บ้านทั้งหลาย
ใช่
feedback จากทางคนผู้ชมทางบ้านเป็นยังไงบ้าง
feedback ก็ดีสิคะคุณเฟียสออกไปประมาณ3ตอนเนี่ยนะฮะก็ทาง Twitter อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าทาง Facebook ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็บอกว่ารายการสนุกดีดูแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างงี้
วิธีเรื่องแขกรับเชิญเพราะแต่ละคนที่มาออกเทปเนี่ยเพราะว่าเราก็ไปลง YouTube ด้วยใช่ไหมฮะรายการปากว่ามือถึงเนี่ยเลือกแขกรับเชิญอย่างไร
ใช่ เลือกแขกรับเชิญอย่างไรเลือกแขกรับเชิญที่คุยได้เรื่องค่าตัว
อันนั้นเป็นประเด็นหลักจ้ะ
ล้อเล่นเลือกแขกรับเชิญที่สนุกสนานแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำสิ่งนู้นสิ่งนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าแขกรับเชิญคนนั้นคนนี้เนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วเขามีความชำนาญความรู้ในด้านไหนที่เราไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีอย่างบุโกะอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เชิญมาก็ชวนบุโกะมา decorate จานอาหารอะไรให้น่ากินมากขึ้นอย่างอ้นมาใครจะรู้ว่าอ้นเนี่ยมีวิธีของขวัญแบบฟูโรชิกิแบบญี่ปุ่น
แล้วชีเล่นโยคะด้วยโอ้ไม่มีใครรู้คือเราไปหยิบมุมต่างๆที่เป็นความเป็นแม่บ้านพ่อบ้านในตัวของดาราแขกรับเชิญของเราออกมานั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเอกกี้จะว่าไปแล้วเนี่ยการเป็นผู้จัดครั้งแรกในคราวนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกมีความสุขนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เราได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยังไงก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเนาะนำเสนอรายการด้วย
นะครับ
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่รายการเดียว
จะมี
รายการต่อไปคือรายการ เอกกี้เมาชื่อเดียวกับบริษัทเลย
ไอ้กี้เมาส์ออกช่องไหนอะ แล้ว
ฉันเบื่อแกตรงนี้แหละ
ตบกูทำไม
เอกกี้เมาส์นี่จะออกทาง Green Channel นะครับทุกวันศุกร์นะฮะก็ประมาณช่วงเย็นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวรู้เวลาแน่นอนว่าเป็นบ่าย
เออ
3หรือ4 โมงเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
เออ
นะครับก็จะเป็นรายการที่แบบว่าเอกกี้ก็อยากจะเมาส์คนนั้นคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะก็ติดตามด้วย2รายการและอาจจะมีรายการที่3 4 5 6 7 8 ภายใน10
อืม
ปีนี้
นอกเหนือจากการบอกว่าผลิตรายการทีวีแล้วยังเป็นเจ๊ดันด้วย
เจ๊ดัน
มีเจ๊ดัน
อุ้ยเจ๊ดันพูดซะน่าเกลียดเชียว
ได้ข่าวว่า จะตั้งบอกว่าพิธีกรชื่อดังคนใหม่ในอนาคตอีกหนึ่งคน
ใช่เป็นพิธีกรที่แบบ
เป็นชะนีนะ
เวลาที่แบบมีงานอะไรเนี่ยพี่ๆน้องๆจะต้องเจอเขาแน่นอน
เออ
ก็อย่าไปบอกว่า
ถ้าเจอปุ๊บให้กีดกันเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ให้สนับสนุนน้องเขาหน่อย
เจอปุ๊บ ให้เข้าไปตบได้เลยค่ะ
ไม่ใช่อย่าตบก็
อย่าตบนะเขา
แนะนำน้องเจอค่ะ
น้องเจอ
อะไรกันพี่จะตบคุณน้องทำไมคะ
น้องเจอต่อไปน้องเจอจะต้องเจอพี่ๆน้องๆฝากเนื้อฝากตัวหน่อยสิคะลูก
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเจอกองเจอหน้าจอที่ไหนนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยคนนะคะยังไงก็อย่ากีดกันน้องแล้วกันนะคะ
ใช่
รับไว้ในอ้อนกอดสักคนหนึ่งเนาะ
เด้ ถ้าเจอก็เรียกน้องเจอก็ได้หรือว่าพี่เจอก็ได้เพราะว่าหน้าเธอบางทีก็แก่กว่าเขานะคะ
ค่ะ ก็มีบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวสักพักนึงสัก
หรือว่า
3-4 เทปนี่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะคะ
เดี๋ยววันแล้วรวยใช้เธอ
มีการโบท็อกไงคะ
ดีมากเดี๋ยวฉันจ่ายให้เธอนะ
เออ หรือว่าเจอไปสักพักหนึ่งเรียกอีเจอก็ได้นะ ก็
โอเค
จะไปเจอตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะได้เจอกันเพราะว่าเป็นหน้าที่สื่อข่าวบันเทิงของเราด้วย
ค่ะ นั่นไงคะโอ
นะคะ
นะครับผม
เคค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเจอนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไปเจอต่อ นี่แหละ นะให้ฝาก Facebook แล้วก็แนวโน้มของการทำงานต่อไปในอนาคตจะมีอะไรออกมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมด
ก็คงจะมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่จะทำให้ช่วงบ่ายเนี่ยคึกคักแน่นอนแล้วก็เรียกว่าเป็นช่วงที่เรารู้สึกสนุกในการทำงานตรงนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับเรามาบุกเบิก
เออ
ฟรีทีวีในช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ขอบคุณเฟียสด้วย ที่ลดค่าตัว 50%
อุ้ยจริงเหรอไม่เห็นคุยเลยตอนแรกอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆนะก็ฝากเนื้อฝากตัวพิธีกรคู่นี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราทำงานคู่กัน on free TV อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเราอยู่ทางเคเบิลมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
on Free TV นั่นเอง ก็ใครอยากได้ request แบบไหนเพราะว่าวันนี้ก็แต่งตัวเบาๆ ปกตินี้ก็เป็นชุดที่ใส่ก่อนอาบน้ำ
นี่แหละที่ฉันเลือกมัน บางทีฉันไม่ต้องเหนื่อย